ขอบคุณพี่อ้อและพี่ทูนนะครับที่ไว้ใจให้เอ็มและยูสไมล์คาร์ได้บริการนะครับ วันนี้เป็นวันฤกษ์ดีของพี่ๆทั้งสองนะครับ เราก็นำเจ้าขาวผ่อง MG ZS คันนี้นะครับ ไปส่งมอบให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณในความไว้ใจที่พี่ให้กับเรานะครับเซ็นสัญญาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บวันเดียวอนุมัติทันที ก็ต้องขอบคุณธนาคาร TTB นะครับทหารไทยธนชาตด้วยนะครับ ที่ดูแลลูกค้าเคสนี้ให้กับเรานะครับ ก็เป็นความโชคดีครับที่พี่อ้อแล้วก็พี่ทูนเนี่ยอยู่ในเมืองสุราษฎร์ธานีห่างจากร้านแค่ประมาณสัก 3 กิโลเมตรเองนะครับ เราก็ไปส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะครับ ก็หวังว่ารถคันนี้นะครับ จะทำให้พี่ๆมีความสุขนะครับ ขอให้พี่ปลอดภัยในทุกเส้นทางการเดินทางนะครับ แล้วก็ขอให้รถคันนี้นะครับ น้องขาวผ่องนำพาแต่สิ่งที่ดี ความสุขความเป็นสิริมงคลนะครับ ความมั่งคั่งร่ำรวยความก้าวหน้าในทุกๆกิจการการงาน และความสมหวังในทุกสิ่งที่พวกพี่ตั้งใจมาให้กับพี่ๆนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากรถมือสองคุณภาพดียูส